คลิปนี้สนับสนุนโดย Vantage Marketing ครับ สวัสดีครับ ผมเคยจากช่องเคยรีวิวครับ ก่อนหน้านี้กล้อง Action Cam ของแบรนด์ Insta 360 อย่างรุ่น one rs ก็จะมีดีไซน์ที่เป็นรูปแบบโมดูล ซึ่งส่วนตัวผมว่าด้วยความที่ตัวกล้องสามารถถอดเปลี่ยนรูปแบบเลนส์กับแบตเตอรี่ได้ เลยทำให้ตอนที่เราใช้งานตัวกล้องในสถานการณ์ที่มีความสมบุกสมบันมากๆ ก็อาจจะยังเรียกว่าเป็นกล้อง Action Cam แบบแท้ๆ ไม่ได้เต็มปากมากเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ทาง Insta ก็ได้พัฒนากล้อง Action Cam รุ่นใหม่ออกมา และจะมีชื่อเรียกใหม่ด้วย นั่นก็คือ Insta360 ace Pro ตัวนี้เลยนะครับกล้อง Insta360 Ace Pro ตัวนี้ก็อยู่กับผมมาประมาณ 2 อาทิตย์ และผมก็ได้นำตัวกล้องไปใช้งานมาในหลาย ๆ สถานการณ์ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ากล้องตัวนี้ก็มีการอัปเกรดขึ้นมามากกว่ารุ่นก่อนพอสมควรเลย กล้องตัวนี้จะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน ไปรับชมรีวิวเต็ม ๆ กันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับตัวกล้อง Insta360 Ace Pro ก็จะมีออกมาทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน ก็คือ Insta360 Ace กับ Insta360 Ace Pro ความต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้หลักๆ ก็จะเป็นคุณภาพตัวกล้องกับดีไซน์ที่แตกต่างกันเล็กน้อย รวมไปถึงราคาด้วย โดยในรุ่น Insta360 Ace ในบ้านเราก็จะมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 13,500 บาท และรุ่นที่ผมได้มารีวิวก็จะเป็นตัว Insta360 Ace Pro ก็จะมีราคาอยู่ที่ 16,000 บาท ในแพ็กเกจก็จะมีตัวกล้อง Insta360 Ace Pro แบตเตอรี่ 1 ก้อน สาย USB Type C ตัว Standard Mount แล้วก็จะมีแผ่น Mount ที่เราสามารถนำไปติดที่ผิววัตถุเรียบๆ เช่นกระจกหรือรถยนต์เพื่อติดตัวกล้องได้ และนอกจากนี้นะครับทาง Insta เขาก็จะมีขายเป็นไม้เซลฟี่ที่จะจับมือคู่กับแบรนด์ PGY Tech ให้เราซื้อแยกด้วย วิดีโอที่ผมถ่ายมาทั้งหมดผมก็ได้ใช้เป็น setup ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนพวกอุปกรณ์เสริมแบตเตอรี่ หรือว่าแท่นชาร์จแบตเตอรี่ที่ชาร์จแบตได้หลายๆก้อนพร้อมกัน อันนี้เราต้องไปซื้อแยกเองทั้งหมดในเซ็ตก็จะไม่ได้มีแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ของกล้อง Insta360 Ace Pro ตัวนี้กันก่อน สำหรับบอดี้กล้อง Insta 360 Ace Pro ตัวนี้ ตอนนี้เราก็เรียกว่าเป็นกล้อง Action Cam แบบแท้ๆได้เต็มปากแล้วนะครับ ที่รอบๆตัวกล้องก็ได้ใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด ตรงนี้ก็จะทำให้เราใช้งานตัวกล้องในสถานการณ์ที่มีความสมบุกสมบันแบบที่เราไม่ต้องกังวลอะไรเลย โดยตัวกล้องนะครับก็จะสามารถนำไปใช้งานได้ในหลาย ๆ สถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเมาส์ติดกับอุปกรณ์ต่างๆ จะใช้ในการถ่ายวิดีโอในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะนำตัวกล้องไปดำน้ำถ่ายวิดีโอท่องเที่ยวแบบผม กล้องตัวนี้ก็จะใช้งานได้ค่อนข้างครอบคลุม และด้วยความเป็นกล้อง Action Cam ตัวกล้อง Insta360 Ace Pro ก็จะกันน้ำและสามารถดำน้ำได้ลึกถึง 10 เมตร โดยที่เราไม่ต้องใส่เคสอะไรเลย แต่ว่าถ้าเราใส่เคสของทาง Insta ก็จะดำน้ำได้ลึกขึ้นเป็น 60 เมตร ตัวกล้องกับแบตเตอรี่จะมีน้ำหนักรวมกันอยู่ที่ 179.8 กรัม ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่อยู่ด้านในนี้ โดยที่ตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะมีความจุอยู่ที่ 1,650 มิลลิแอมป์จากที่ผมได้ไปลองทดสอบถ่ายวิดีโอที่คุณภาพ 4K 60 เฟรม ก็จะถ่ายวิดีโอได้นานต่อเนื่องถึง 1 ชั่วโมงกว่าๆเลย แต่ตอนที่ผมทดสอบถ่ายวิดีโอยาวๆในห้องแอร์ ตัวกล้องก็มีการเตือน overheat ขึ้นมา และหยุด record ไปก่อนที่แบตเตอรี่จะหมด แต่ตอนที่ผมนำตัวกล้องไปถ่ายวิดีโอข้างนอกตอนแดดแรงๆ อันนี้ผมก็ยังไม่เจออาการ overheat หรือมีอะไรเตือนขึ้นมาเลย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมถ่ายหยุดๆไม่ได้ถ่ายวิดีโอต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆ ถ้าตัวเครื่องมีอาการ overheat และยังร้อนอยู่ เราจะเปิดตัวกล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอต่อไม่ได้ ก็ต้องรอให้ตัวกล้องเย็นลงอีกสักพักถึงจะถ่ายวิดีโอได้ต่อ ตอนแรกผมก็น่าจะถ่ายไปได้ประมาณ 1 ชั่วโมงพอดี แล้วก็รอให้ตัวเครื่องเย็นถ่ายต่ออีกได้ประมาณ 10-20 นาที แบตเตอรี่ก็หมดไป ก็ถือว่าจัดการได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับอาการ overheat หรือว่าความร้อนของตัวเครื่อง เพราะว่ากล้อง Action Cam เนี่ยก็จะเป็นกล้องที่มีขนาดเล็กอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเราถ่ายวิดีโอต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยตัวกล้องมันก็จะร้อนเป็นปกติ แล้วก็ส่วนที่จะร้อนที่สุดเนี่ยก็จะเป็นที่ด้านใต้ตัวเครื่องตรงนี้ ที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่ม Record สีแดง แล้วก็ที่รอบๆตัวเครื่องก็จะมีไมค์มาให้ก็คือด้านบนด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างตรงฝั่งนี้ และตำแหน่งของลำโพงก็จะอยู่ที่ด้านใต้ตัวเครื่องนะครับส่วนด้านข้างอีกฝั่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง แล้วก็จะเป็นปุ่ม Quick Switch ที่เราสามารถ Custom นำโหมดหรือ Preset ที่เราใช้งานบ่อยๆ ใส่เอาไว้เพื่อที่จะกดเปลี่ยนโหมดได้รวดเร็วมากขึ้น ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่อง Micro SD card แล้วก็การ์ดที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นของยี่ห้อ SanDisk Extreme Pro สีดำแดงแบบนี้เลย แต่ว่าอันนี้ผมก็แนะนำให้ดูกันให้ดีๆด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีของปลอมขายอยู่ใน Shopee หรือว่า Lazada เนี่ยเยอะมาก แล้วก็ตัวฝาตัวนี้นะครับเราสามารถดึงถอดออกมาแบบนี้ได้ ถ้าจะใส่กลับก็ให้เราใส่ให้ตรงล็อกของมัน แล้วก็ที่ด้านข้างของช่อง Micro SD card ก็จะมีช่อง USB-C ที่เราสามารถชาร์จไฟแบบ PD Fast Charge ได้สูงสุดที่ 30 วัตต์ โดยได้ใช้เวลาในการชาร์จจาก 0 ถึง 80% เพียง 22 นาทีเท่านั้น และชาร์จจาก 0 ถึง 100%ก็จะใช้เวลาโดยรวมประมาณ 46 นาที อันนี้ก็ถือว่าตัวกล้องสามารถชาร์จได้ค่อนข้างไวเลย เพราะตอนที่ผมไปทดสอบตัวกล้อง ผมก็มีแบตเตอรี่เพียงแค่ก้อนเดียว พอผมถ่ายวิดีโอสถานที่หนึ่งเสร็จ ระหว่างทางผมก็ได้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ พอไปถึงอีกสถานที่หนึ่งแบตเตอรี่ก็เต็มพร้อมใช้งานแล้ว และที่ด้านใต้ตัวเครื่องตรงนี้นะครับทาง Insta เขาก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบ Quick Release แบบแม่เหล็กแล้ว โดยตรงนี้นะครับเราสามารถนำตัว Quick Release ไปยึดกับไม้เซลฟี่หรืออุปกรณ์ต่างๆก่อน หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรานำตัวกล้องไปติดเข้ากับตัว Quick Release ที่เป็นแบบแม่เหล็ก แล้วก็ให้มั่นใจทุกครั้งด้วยนะครับว่าเราใส่ตัว Quick Release ตรงล็อกทั้ง2ฝั่งแล้ว ถ้าเราใส่ตรงล็อกตัวกล้องมันก็จะไม่สามารถหลุดออกมาได้ง่ายๆอย่างแน่นอน แล้วก็ถ้าเราจะถอดตัวกล้องออกมา ก็ให้เรากดปลดล็อกที่ด้านข้างตัว Quick Release ทั้ง2ฝั่ง แล้วก็ทำการดึงตัวกล้องออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลย ระบบ Quick Release แบบนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถถอดหรือติดตั้งตัวกล้องได้รวดเร็วแล้วก็คล่องตัวขึ้นมากๆ ที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีจอ LCD ขนาด 0.7 นิ้ว ที่จะเอาไว้บอกสถานะการทำงานของตัวเครื่อง และที่ด้านหลังเขาก็จะให้จอทัชสกรีนขนาดใหญ่ถึง 2.4 นิ้วมาให้ด้วย แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นนะครับก็คือถ้าเรากดปุ่มปลดล็อกเล็กๆทั้ง2ฝั่งของตัวจอตรงนี้ เราก็จะสามารถปลดล็อกตัวจอ แล้วก็สามารถ flip จอขึ้นมาตรงๆแบบนี้ได้ถึง 180 องศาเลย ตรงนี้ก็จะทำให้ตอนที่เราถ่ายวิดีโอ vlog หรือว่าตอนที่เราถ่ายรูปเซลฟี่ก็จะสามารถจัดองค์ประกอบของภาพได้ง่ายขึ้นมากๆ และตัวจอก็ยังสามารถปรับล็อกมุมมองในองศาอื่นๆตามที่เราต้องการได้ด้วย ถ้าเราปรับไปองศาไหน ตัวจอมันก็จะล็อกอยู่ตามตำแหน่งนั้นเลย อันนี้คือผมชอบมากนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมจะถ่ายวิดีโอในมุมมองต่ำๆเนี่ย ปกติเราก็จะมองไม่เห็นตัวจอ เพราะว่าจอมัน flip ไม่ได้ แต่ตัวจอของกล้อง Insta360 Ace Pro เราจะปรับมุมมองตัวจอให้อยู่ประมาณ 90 องศาแบบนี้ เพื่อที่จะคุมมุมภาพในตอนที่เราถ่ายวิดีโอในมุมมองต่ำๆได้ง่ายขึ้นมากๆ ซึ่งจุดนี้นะครับก็จะเป็นการต่อยอดมาจากรุ่น Insta360 Go 3 ที่จะมีจอ flip ในตัว และกล้อง Insta360 Ace Pro ตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง Action Cam ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ที่สุด และสามารถ flip จอได้รุ่นเดียวในตลาดตอนนี้ อันนี้ทาง Insta ก็ออกแบบมาได้ดีมากๆ และถ้าถามว่าถ้าเรา flip จอขึ้นมาแบบนี้ แล้วตัวกล้องยังกันน้ำได้อยู่หรือเปล่า อันนี้ตัวกล้องก็ยังสามารถกันน้ำได้ปกติ แต่ว่าถ้าใครที่จะนำตัวกล้องไปถ่ายในน้ำทะเลเนี่ย อันนี้ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ตอนที่เราใช้งานตัวกล้องเสร็จ ก็ให้เราหาน้ำสะอาดหรือว่าน้ำเปล่า มาล้างน้ำทะเลออกจากตัวกล้องอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นการยืดอายุให้เราใช้งานตัวกล้องได้ยาวนานมากขึ้น แล้วก็ที่ด้านหลังตัวจอตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นสายแพรที่จะเป็นสายตัวจอตรงนี้ แต่ว่าตอนที่เรา flip จอขึ้นมาแล้วก็นำไปใช้งานจริงเนี่ย อันนี้เราก็ต้องระวังตัวจอมากขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายด้วยนะครับ สำหรับสเปคกล้องของ Insta360 Ace Pro ตัวนี้ก็ยังคงมีจุดแข็งเหมือนเดิม ก็คือเลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ที่ co-engineer กับแบรนด์ Leica ด้านในเลนส์เขาก็จะเขียนว่า Leica นะครับ แล้วก็ที่รอบๆตัวเลนส์เนี่ยก็จะมีลวดลายสีแดงที่จะบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Leica ซึ่งในกล้อง Insta360 รุ่น Ace Pro ก็จะใช้เป็นเซนเซอร์ขนาด1ส่วน 1.3 นิ้ว ตัวเลนส์จะมีระยะ 16 มิลลิเมตร f 2.6 มีองศาการรับภาพกว้างสุดอยู่ที่ 151 องศา และตัวเลนส์จะมีระยะโฟกัสใกล้สุดที่ 35 เซนติเมตร แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Ace ธรรมดา ตัวเลนส์ก็จะไม่ได้ co-engineer กับ Leica ก็จะใช้เป็นเซนเซอร์ขนาด1ส่วน 2 นิ้วเท่านั้น ตัวกล้อง Insta360 Ace Pro ก็จะสามารถถ่ายภาพได้ความละเอียดสูงถึง 48 ล้านพิกเซลเลย ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปเลือกได้ว่าเราจะถ่ายภาพเป็นแบบเต็มเซนเซอร์ที่ 48 ล้านพิกเซล หรือจะถ่ายที่ 12 ล้านพิกเซลก็ได้ แล้วก็จะมีให้เลือกถ่ายเป็นไฟล์ JPEG Pure Shot หรือ Pure Shot บวก RAW ก็ได้ อันนี้ถ้าใครจะถ่ายภาพใน สถานการณ์ที่มีแสงน้อยๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ถ่ายเป็น Pure Shot แต่ว่าสำหรับใครที่อยากถ่ายภาพแบบง่ายๆ เก็บแสงมาครบทุกช่วง ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ถ่ายเป็นโหมดการถ่ายภาพแบบ HDR ตัวกล้องก็จะทำการถ่ายภาพเก็บส่วนมืดส่วนสว่างมาได้กว้างมากๆ แล้วก็จะทำการ process มาให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของการถ่ายวิดีโอ ตัวกล้องก็จะสามารถถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ 4K 120 เฟรม per sec และ slow motion ได้สูงสุดที่คุณภาพ 1080p 240 เฟรม per sec การถ่ายวิดีโอในโหมดปกติ ถ้าเราเลือก frame rate ที่เป็น 24 25 30 เฟรม per sec ตัวกล้องก็จะทำการปรับการถ่ายวิดีโอเป็นแบบ HDR ให้อัตโนมัติ ก็คือตัวกล้องก็จะสามารถเก็บส่วนมืดแล้วก็ส่วนสว่างได้ดีมากขึ้น และถ้าเราใช้ frame rate ที่มากกว่า 30 เฟรม per sec ขึ้นไป ตัวกล้องก็จะปิดการใช้งานโหมด HDR ให้แบบอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้นะครับส่วนตัวผมว่าถ้าทาง Insta เขามีปุ่มเปิดปิด HDR มาให้ด้วย ก็จะดีมากๆ เพราะในบางสถานการณ์ที่เราไม่ได้อยากใช้โหมด HDR เราก็ยังสามารถเข้าไปเปิดปิดได้ ยังไงตรงนี้ก็อาจจะต้องรออัปเดตจากทาง Insta เขาอีกทีนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อย ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ปรับไปใช้งานในโหมด Pure Video ซึ่งตัวกล้องก็จะสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Low Light ได้ดีมากขึ้น แล้วก็จะมีการใช้ Noise Reduction ลบ Noise ในภาพออกไปได้ดีพอสมควร และก็ยังเก็บ detail ความคมของภาพไว้ด้วย แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นโหมด Pure Video ด้านในเราจะปรับการตั้งค่าอะไรไม่ได้มาก แล้วก็จะถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ 4K 30 เฟรม per sec เท่านั้น ในตัวกล้อง Insta360 Ace Pro ก็จะมี Color Profile หลักๆ ให้เราเลือกใช้งานอยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน ก็คือแบบ Standard Vivid และ Flat นอกจากนี้นะครับตัวกล้องก็จะมี Color Profile แบบย่อยให้เราเลือกใช้งานอีกถึง 10 แบบ อันนี้เราก็สามารถเลือกใช้งานตามที่เราชอบได้เลย และน่าเสียดายมากๆนะครับที่ตัวกล้อง Insta360 Ace Pro ตัวนี้ยังเก็บสีสันได้สูงสุดแค่ 8 บิตเท่านั้น ก็ยังถ่ายเป็น 10 บิตไม่ได้ แต่ว่าจากที่ผมได้ไปถ่ายวิดีโอแล้วก็กลับมาดูเนื้อไฟล์ อันนี้ส่วนตัวผมว่าเนื้อไฟล์กับสีสันที่ได้ทำออกมาได้ดีกว่าที่ผมคาดการเอาไว้เยอะพอสมควรเลย วิดีโอที่ผมถ่ายด้วยกล้อง Insta360 Ace Pro ตอนต้นคลิป ผมก็ไม่ได้ทำการเกรดสี หรือว่าไปทำอะไรกับเนื้อไฟล์มันเลย อันนั้นก็จะเป็นไฟล์ดิบที่ได้จากตัวกล้อง ซึ่งการตั้งค่าการถ่ายวิดีโอที่ผมถ่ายมาทั้งหมด ผมก็จะตั้ง Color Profile ที่เป็นสี Vivid สำหรับกล้อง Action Cam รุ่นนี้ ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัว Standard กับ Vivid 2 ตัวนี้นะครับ และผมก็เข้าไปปรับการตั้งค่าในส่วนของ Image Setting ปรับความคมของภาพไว้ต่ำสุดเป็น Low เลือกถ่ายเป็น Codec H.265 แล้วก็เลือกปรับ bitrate เป็น High แค่นี้เองนะครับวิดีโอที่ผมถ่ายด้วยกล้อง Insta360 Ace Pro ผมก็แทบไม่ต้องทำอะไรกับเนื้อไฟล์มันเลยนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเกินคาดมากๆ และในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูการทดสอบคุณภาพตัวไมค์ระบบกันสั่น Flow State แล้วก็ไปดูการใช้งานจริงว่าตัวกล้องจะสามารถ Vlog หรือว่าจะใช้ถ่ายวิดีโอได้ดีมากน้อยขนาดไหนไปชมกันเลยครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็ทำการลอง test ตัวกล้อง Insta360 Ace Pro ตอนนี้ผมก็ถ่ายอยู่ที่คุณภาพ 4K 60 เฟรม แล้วก็การตั้งค่าตัวไมค์ตอนนี้นะครับผมก็ใช้เป็นตัว Wind Reduction นะครับ ก็คือถ้ามีเสียงลมเข้ามาที่ตัวไมค์เนี่ย ตัวกล้องมันก็จะทำการกรองเสียงลมออกไปให้เราเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผม Record เป็นอัตราส่วนภาพแบบ 4:3 นะครับ เราก็จะได้แบบอัตราส่วนที่สามารถนำไปลงบนโซเชียลหลาย ๆ อย่างได้ง่ายมากกว่า เราเดินอยู่สักพักวิ่งอยู่ โอเคแดดมาแล้ว
พระอยู่ไหนนะ
นี่ แล้วอันนี้ก็เป็น
ย้อนแสง
สถานการณ์แบบย้อนแสงแบบ ย้อนแสงเลยนะครับ แสงแรงมากนะ ก็เดี๋ยวไปดูว่า footage จะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้แบบด้วยความที่จอมันอยู่ด้านบนเนี่ย ก็เลยทำให้เรามองจอบ่อยมาก นะครับ ทางลงก็ค่อนข้างชันนะครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นแบบรอบๆเลยอะ วนรอบเลยมีทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนแล้วก็ข้างใน ปราสาท
เดี๋ยวเราจะลองการสั่นเป็นแบบ low ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแบบ low นะ แล้วผมจะลองขยับขยับอย่างนี้ด้วย อันนี้ก็ยังเห็นอาการ shake อาการสั่นของตัวกล้องอยู่ นะครับนี่ อันนี้เป็นการสั่นแบบ standard ตัวการสั่นที่เป็น standard ก็จะ นิ่งขึ้นมาอีก นะครับ แต่ก็ถือว่านิ่งในระดับนึงแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวลองการสั่นที่โหดที่สุดก็คือแบบ High ถ้าปรับเป็น High ปุ๊บ นี่ คือภาพมันไม่ขยับเลย นะครับ นี่ ถ้าเอียงเอียงพอไปนะ 4K 60 เฟรม แล้วก็ใช้กันสั่นแบบ low นะครับ K 5 4 3 2 ไป นี่เป็นการสั่นแบบ standard K 5 4 3 2 ไป เดี๋ยวนี้จะเป็นการสั่นแบบ high นะครับ 5 4 3 ไป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ไหนมิว
อยู่กันที่ ประตูกาลเวลาวัดพระงามค่ะ
นี่ด้านหลังเราก็จะเป็นเจดีย์นะครับ แต่ว่าส่วนที่เป็นประตูเนี่ยจะอยู่ ด้านหน้าตรงนู้นนะครับ
ใช่
เมื่อกี้เราเข้ามาก็จะมีประตูเขาเรียกว่าประตูสวรรค์เอ้ย
ประตูกาลเวลา
ประตูกาลเวลา
ประตู
นะครับ ไม่ใช่ประตูสวรรค์ประตูสวรรค์นั้นเป็น
เทียนเหมือนศาสตร์
เทียนเหมือนซานนะครับ
อืม
นี่แล้วก็
โอ้ยสวยนะเนี่ยแสงส่องพอดีค่ะ ฝั่งนู้นน่าจะไม่ค่อยมีคนแห่ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พระปรางนะคะที่วัดชัยวัฒนารามนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะคะเรากำลังลองอยู่ในโหมด เพียววิดีโอค่ะโหมดนี้นะคะถ้าเป็นอยู่ในช่วงตอนกลางคืนหรือถ่าย low light เนี่ยจากที่เราไปลองกันมาหมดแล้วนะคะแนะนำเลยว่าให้ใช้เป็นโหมดนี้นะคะเพราะว่า แสงเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงลองดูภาพดูนะคะ ว่ามันเคลียร์หรือเปล่า แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ถ่ายคู่กับiPhone 15 Pro Max นะคะ อันนี้ก็ลองดูกันเปรียบเทียบดูได้เลยว่าแสงในสถานการณ์ที่เท่ากันในความมืดที่เท่ากันเนี่ยแบบไหนทำงานได้ดีกว่ากันนะคะ ตรงนี้มืดไหม
เดี๋ยวไปตรงต้นไม้ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาเรียกว่ามืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลอง test ตัว Low Light ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ใช้เป็นตัว Pure Video นะครับ ถ้าใครจะถ่ายวิดีโอแบบ Low Light เนี่ย อันนี้ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัว Pure Video เลยนะครับ ตอนที่เราถ่ายเนี่ยมันอาจจะเห็นแบบ ในจอมันจะเห็น noise ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าพอเรา ไปดูฟุตจริงๆอ่ะเหมือนตัวกล้องเขาจะทำ AI ให้ลบ noise ไปแทบทั้งหมดเลยนะครับ
นี่น่ารัก
ครับผมแล้วก็ถ้าเราทำการเปิดตัวเครื่องขึ้นมาเนี่ยด้านในจอตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่จะบอกการทำงานของตัวกล้องหมดเลยด้านซ้ายบนก็จะบอกว่าตัว SD card สามารถถ่ายวิดีโอได้อีกกี่ชั่วโมงแล้วด้านขวาบนก็จะเป็นแบตเตอรี่แต่ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยอันนี้ก็เสียดายนิดนึงนะครับที่เขาไม่มีแบบเป็นเปอร์เซ็นต์บอกแล้วก็ถ้าเรากดที่ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นโหมดการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอที่เราสามารถเลือกได้เยอะมากๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมดนะครับทางด้านซ้ายตรงนี้ แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ preset ซึ่งในส่วนของ preset เนี่ยเราสามารถสร้างการตั้งค่าหรือว่าโหมดวิดีโอที่เราใช้งานบ่อยๆ ไว้ในนี้ได้ โดยเราสามารถเข้ามาเลือกได้นะครับว่าเราจะตั้งค่าการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไว้ในโหมดไหน ถ้าผมจะเซฟการตั้งค่าที่ผมตั้งเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ ก็คือจะเป็นโหมดวิดีโอที่คุณภาพ 4K 60 เฟรม เป็นอัตราส่วนภาพแบบ 4:3 ก็ทุกอย่างเป็น auto หมดเนี่ยอันนี้ผมก็สามารถกด save แล้วก็จะมีปุ่ม C5 ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ถ้าเราจะนำไปใส่ในตัว Quick Switch เราสามารถกดตัวปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง 1 ครั้ง ก็จะมีโหมดพวกนี้ขึ้นมา ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาอะไรใส่ไว้ในปุ่ม Quick Switch แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Preset ให้เราสามารถหยิบไปใส่ได้ด้วย แล้วก็ถ้าเราต้องการเปลี่ยนโหมดแบบรวดเร็วเนี่ย เราก็สามารถ กดที่ปุ่ม Quick Switch ด้านข้างตัวเครื่องแบบนี้ได้เลย แล้วก็ทางด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกเลนส์นะครับ ซึ่งในกล้อง Insta360 Ace Pro เนี่ย ตัวเลนส์เขาก็จะมีให้เลือกใช้ตั้งแต่ Action View Ultra Dewarp แล้วก็ Horizon Lock ตัวโหมด Horizon Lock เนี่ยก็คือถ้าเราเอียงซ้ายเอียงขวาไม่เกิน 45 องศาเนี่ยตัวกล้องเขาก็จะล็อกระดับเส้นขอบฟ้าเอาไว้ให้เรา Dewarp ก็คือเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยเราจะไม่เห็นอาการ distortion ของภาพ อันนี้ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ใช้ตัว Dewarp แต่ว่าถ้าใครต้องการแบบมุมมองภาพที่กว้างแบบโค้งๆหน่อย ก็จะสังเกตว่าไฟที่เป็นเส้นด้านบนเนี่ยมันก็จะโค้งกว่าที่เราใช้เป็นตัว Dewarp Dewarp มันก็จะตรง แต่ว่ามุมมองภาพมันก็จะไม่กว้างเท่ากับตัว Ultra แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Action อันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่กว้างที่สุดที่จะได้จาก Insta360 Ace Pro ตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะได้องศาการรับภาพอยู่ที่ 151 องศา แต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยมันจะค่อนข้างโค้งมากๆ ส่วนที่อยู่กลางเฟรมเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์มีผลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอะไรที่อยู่ขอบภาพเนี่ยมันจะยืดมาก สังเกตว่ามือผมแบบมันยืดแบบผิดปกติเลยนะ แต่ว่าอะไรที่อยู่กลางภาพมันจะอัตราส่วนมันจะพอดี แล้วก็ถัดมาจากตัวเลนส์เนี่ยทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนปุ่มขยาย โดยถ้าเรากดปุ่มนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการ crop sensor เข้าไป โดยการถ่ายวิดีโอที่เป็นแบบ crop sensor ตรงนี้เนี่ยเราก็จะไม่เสียคุณภาพในการถ่ายวิดีโอไปด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นการซูมเข้าแบบ 200% โดยเราจะกดขยายที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะ double tap ที่หน้าจอแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็จากที่ผมไปทดสอบเปรียบเทียบการถ่ายระหว่างที่เราไป crop วิดีโอเองกับการ crop แบบนี้ อันนี้ผมว่าเนื้อไฟล์ที่เราถ่าย crop จากตัวกล้องไปเนี่ยมันก็จะดีกว่าที่เราไป crop ไฟล์ภาพเอาเอง แต่ว่าตรงนี้ผมก็แนะนำให้ถ่ายในสถานการณ์ที่มีแสงเยอะจริงๆ และตรงนี้นะครับถ้าเราทำการสไลด์หน้าจอจากทางขวามาทางซ้าย ก็จะเป็นการปรับการตั้งค่าในเรื่องของแสงสีสำหรับการถ่ายวิดีโอ แล้วก็ถ้าเราสไลด์หน้าจอขึ้นมานะครับ ในนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าคุณภาพการถ่ายวิดีโอ ตัวกันสั่นของ Insta360 Ace Pro เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นตัว Flow State ซึ่งจะมีให้เลือกใช้งาน 3 ระดับด้วยกันนะครับ ก็คือ Low Standard แล้วก็ High อันนี้ส่วนตัวผมแนะนำให้ตั้งไว้ที่ Standard นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยเราสามารถปรับอัตราส่วนภาพ การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ ให้เป็นอัตราส่วนภาพแบบ 16:9 หรือว่าจะเป็นแบบ 4:3 ก็ได้ ซึ่งตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะปรับคุณภาพการถ่ายวิดีโอที่ 4K 60 เฟรม แล้วก็ใช้เป็น 4:3 เราก็จะได้พื้นที่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเพิ่มขึ้นมาอีก อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่จะนำวิดีโอไปลงคอนเทนต์อย่างแนวตั้ง อย่างเช่น TikTok หรือว่า Instagram Reels แต่ว่าตัวคุณภาพที่ได้เนี่ยก็จะถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 60 เฟรมนะครับ ถ้าเราถ่ายเป็นขนาด 4:3 แต่ว่าถ้าเราถ่ายเป็น 16:9 ก็จะถ่ายได้ที่ 4K 120 เฟรม per sec แล้วก็ถ้าเราสไลด์หน้าจอจากทางซ้ายไปทางขวา อันนี้ก็จะเป็นการ preview ดูวิดีโอเราก็สามารถดูวิดีโอเรียลไทม์ได้เลย ตัวจอก็มีคุณภาพที่ค่อนข้างสูงมากๆ แล้วก็ถ้าเราสไลด์หน้าจอลงมาก็จะเป็นการตั้งค่าแบบทั่วไป ในนี้นะครับเมนูตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว Quick Capture ถ้าเราเปิดตัว Quick Capture เป็น on เนี่ยก็คือถ้าเรากดปุ่ม Record ด้านบน โดยที่เราปิดตัวเครื่องเอาไว้เนี่ยตัวกล้องมันก็จะปลุกตัวเองขึ้นมา แล้วก็จะถ่ายวิดีโอให้แบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าตัว Quick Capture ส่วนเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว Rotation Lock ถ้าเราเปิดตัว Rotation Lock เป็น on เนี่ยเวลาที่เราเอียงตัวกล้องไปทางซ้าย หรือว่าหมุนไปรอบๆเนี่ยเมนูมันก็จะไม่หมุนตามไป เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Gesture Control โหมดนี้ก็เป็นโหมดที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็คือถ้าเราเปิดโหมดนี้แล้วชูมือ 5 นิ้ว ไม่ว่าเราจะอยู่โหมดไหน ตัวกล้องก็จะทำการ Record วิดีโอให้แบบอัตโนมัติ แล้วก็ถ้าเราชูมือ 5 นิ้วอีกครั้ง ก็จะเป็นการหยุด Record ถ้าใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดู example ตรงนี้ได้ ตอนที่ผมไปใช้งานตัว Gesture Control เนี่ย ตัวกล้องก็สามารถตอบสนองแล้วก็ใช้งานได้อย่างแม่นยำรวดเร็ว แล้วก็ไม่มีอะไรติดขัดเลย แต่ว่าอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมใช้งานถ้าเผลอยกมือขึ้นมา ตัวกล้องก็จะหยุด Record ให้แบบอัตโนมัติไปเลย แล้วก็ตัว Gesture Control เนี่ยก็จะมีในส่วนของการถ่ายรูปด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราชูมือ 2 นิ้วขึ้นมา ตัวกล้องก็จะนับถอยหลัง 3 วินาที แล้วก็ทำการถ่ายภาพให้เราแบบอัตโนมัติ ต่อไปนะครับก็จะเป็น voice control นะครับ ถ้าเราเปิดโหมดนี้เนี่ยเราก็จะสามารถสั่งตัวกล้องผ่านเสียงของเราได้ เดี๋ยวผมจะใช้สำเนียงผมสั่งให้ดูนะครับ start recording นี่ stop recording นี่ อันนี้ก็ถือว่าตัวกล้องทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วเลย แล้วก็ตัว pre-recording ก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอล่วงหน้า 15 วินาที ถ้าเรากด start recording เนี่ย ตัวกล้องมันก็จะบันทึกวิดีโอล่วงหน้ามาให้เราก่อน 15 วินาที แต่ว่าตรงนี้ก็จะยังไม่ได้เป็นการบันทึกไฟล์วิดีโอลงไปในตัว micro SD card ถ้าได้ช็อตที่ต้องการแล้วก็ให้เรากดแค่ปุ่ม record ตัวกล้องก็จะทำการบันทึกเฟรมภาพก่อนหน้านี้ 15 วินาทีลงไปใน SD card ให้เราเลย แล้วก็โหมดต่อไปก็จะเป็นตัว AI Highlight Assistant โหมดนี้นะครับก็จะให้ระบบ AI ตรวจหาไฮไลท์วิดีโอที่น่าสนใจในตัวกล้องให้เรา แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มลดแสงสว่างตัวหน้าจอ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ ถ้าจะปลดล็อกก็สไลด์หน้าจอขึ้น แล้วก็ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับเสียงนะครับ เราสามารถเลือก High Medium Low หรือว่าจะ mute เสียงก็ได้ แล้วก็โหมดนี้ก็จะเป็น Grid นะครับ ตัว grid เนี่ย อันนี้นี่นะครับจะสังเกตว่าถ้าเรากดเปิดขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีตารางสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำให้เปิดเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะคุมมุมภาพได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็โหมดต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว audio setting ในนี้เราสามารถเปิดโหมดการใช้งานตัวไมค์ให้เป็นแบบ wind reduction stereo แล้วก็ direction focus ได้สำหรับตัว Time Capture นะครับ ถ้าเราเปิดโหมดนี้เนี่ย เราจะสามารถปลุกตัวกล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอตามโหมดที่เรา setting เอาไว้ได้ อย่างถ้าเราต้องการให้ตัวกล้องเริ่มเที่ยงคืนเนี่ย แล้วก็ต้องการให้ปลุกขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายวิดีโอ Time Lapse เราก็ตั้งเป็น Time Lapse แล้วก็ตั้งคุณภาพ ตั้งทุกอย่างให้พร้อม พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ปิดตัวกล้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวกล้องมันก็จะปลุกตัวเองขึ้นมาเอง แล้วก็เมนูต่อไปก็จะเป็นการ search หารีโมทนะครับ ก็จะมีรีโมทที่เราสามารถสั่งตัวกล้องระยะไกลได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น AirPods นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าแบบทั่วไป สำหรับแอปพลิเคชัน Insta 360 อันนี้ส่วนตัวผมว่าเป็นแอปที่ใช้งานได้สนุกและง่ายที่สุดในตลาดกล้อง Action Cam ตอนนี้แล้ว โดยเราสามารถเชื่อมต่อตัวกล้องและปรับการตั้งค่าต่างๆ preview ดูภาพผ่านในตัวแอปพลิเคชันได้ แต่ในส่วนของการ preview ภาพเราก็จะเห็น delay อยู่ประมาณหนึ่ง และที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือจะมีในส่วนของ tutorial สอนวิธีการใช้งานตัวกล้อง ให้เราทำตามตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงมือโปรเลย อันนี้ถ้าใครเป็นมือใหม่ก็จะสามารถเข้าใจการใช้งานตัวกล้องได้รวดเร็วขึ้นมากๆ และด้านในแอปพลิเคชันก็จะมีในส่วนของการตัดต่อ ปรับแต่งวิดีโอ และที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยก็คือจะมีเอฟเฟกต์ motion blur ที่เราสามารถกด apply แล้วก็สร้าง motion blur ในตัวแอปได้เลย โอเคครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวตัวกล้อง Insta360 Ace Pro ตัวนี้เลยสำหรับกล้อง Insta360 Ace Pro ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นกล้อง Action Cam อีกตัวที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้ ใครที่กำลังสนใจกล้องตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel KOEY WITH MIEW ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ